สวัสดีครับ ผมตั้มจากตั้ม Trading Diary นะครับ วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์เดิมนะครับ ก็คือซีรีส์ C programming นะครับ หรือการเขียนโปรแกรมภาษา C นะครับ วันนี้เรามากันอยู่กันในเรื่องของคำสั่งวนรอบนะครับ หรือว่า For Loop นะฮะจริงๆคำสั่งวนรอบมันมีหลายอันนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง For Loop ซึ่งเป็น loop ที่ใช้ง่ายแล้วก็คนนิยมใช้เยอะนะครับ ก็สำหรับเรื่องของ For Loop นะครับ ผมจะลั่นลิ้นทำไมเนี่ย For loop นะครับ มันเป็นคำสั่งที่เอาไว้ใช้ในการทำคำสั่งที่มันซ้ำๆใช้ในการวนรอบนะครับ เช่นเราอยากจะทำการพิมพ์อะไรหลายๆบรรทัดนะครับ ที่มันซ้ำเดิมหรือมี pattern อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้คำสั่ง for เพื่อทำการวนรอบได้นะครับนะทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูตัวอย่างเนี่ยผมจะวาด flowchart ให้ดูก่อนนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าไอ้เจ้า for loop ของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรแล้ว flowchart ของมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมคงวาดไปให้ดูพร้อมกันเลยเนาะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพตามไปด้วยนะครับ คือตัว for loop มันจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 stage ด้วยกันนะครับ3ถึง4 stage ไอ้ตอนลง 3 หรือ 4 เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมไปพาไปดูพร้อมกันเนาะนะครับ คือ stage แรกก็จะเป็น stage ของการ initial ก่อนนะครับ เฮ้ยทำไมผมอยากได้สีฟ้ามันได้สีชมพู stage ของการ initial นะครับ initial ก็คือการเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี flowchart บล็อกแรกก็คือบล็อกของ process นะครับในการ init หรือ initial ก่อน จากนั้นมา step ต่อไปก็คือเราก็จะต้องมาเจอตัว condition นะครับหรือตัว expression ก็ได้นะครับทีนี้เจอเจ้าตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำโค้ดของเรานะครับ ซึ่งโค้ดของเราก็จะเป็นอะไรไม่รู้ขยุกขยุยนะครับ คือจะมีโค้ดแบบเยอะๆอ่ะเป็นฟังก์ชันนะครับ หรืออะไรก็ได้ ผมจะเขียนยังไงให้คุณผู้ชมเข้าใจดีนะครับ เอาเป็นว่าก็จะมาเจอโค้ดของเราแล้วกันนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดมันก็จะมาเจอตัวนี้ครับซึ่งตรงนี้ก็คือการ increase หรือ increment นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะจบนะครับพอมันจบมันก็จะออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราเขียนลูกศรให้ครบก่อนนะครับสี่เหลี่ยม process เนี่ยเข้า 1 ออก 1จำได้ใช่ไหมเข้า 1 ออก 1 นะครับไอเนี้ยทีนี้ไอ้เจ้านี้คือโค้ดของเรานะครับเนี่ยขยุกขยุยเนี่ยจะเป็นโค้ดอะไรก็ได้ที่จะอยู่ใน for loop นะครับ จากนั้นนะครับพอเรามาเจอเครื่องหมายนี้แล้ว แทนที่เราจะมาข้างนอกใช่ไหมเปล่านะครับ เราต้องทำการไปวนครับ แล้วเวลาวนเนี่ยเราวนมาตรงนี้เพราะฉะนั้นพอเราจะเชื่อมลูกศรเข้าด้วยกันอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเราต้องใช้ตัว connector ใช่ไหมครับ ซึ่ง connector เราก็ใช้เป็นตัววงกลมนะครับ พยายามเขียนให้ติดเป็นนิสัยเนาะอันนี้ผมใช้วงกลมนะครับแล้วก็ ป๊าบมาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โค้ดของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยเลยนะครับ คือหลักการเขียน flowchart เนี่ยจริงๆมันไม่มีเลยมากเลย ขอแค่อย่างเดียวอ่ะเขียนให้มันสวย เวลาที่เราเขียนตัว start ไว้บนใช่ไหมครับ แล้วเราลากมันตรงกลางเนี่ย นะครับ ตัว stop หรือตัว finish ต้องอยู่ข้างล่างในแนวเดียวกันด้วยนะครับ พยายามอย่าไปเขียนโยไปเยมานะครับ มันจะอ่านยากนะครับ แล้วสุดท้ายผลเสียก็อยู่กับเราแหละ คือพอเราอ่าน flowchart ไม่ออก ไปเขียนโค้ดก็จะเขียนไม่ออก เราก็จะงงไปหมดเลยนะครับ ชีวิตมันจะเริ่มลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขียนก็เขียนให้มันตรงนะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ผมคือสัญลักษณ์ flowchart แบบนี้คือคอมเมนต์นะครับ ผมก็คอมเมนต์ว่าอันนี้คือ initial นะครับ initial init ย่อหรือ init แล้วกันเนาะ อันนี้คือ condition นะครับ condition เงื่อนไขนะครับ คุณผู้ชมจะเขียนภาษาไทยก็ได้นะครับ ส่วนเนี้ย increase increase ผม inc แล้วกันนะครับ ย่อดี เนาะ โอเค จบละนะครับ ตัวเนี้ย ใช้สีอะไรดีล่ะ ใช้สีเขียวนะครับ initial เนี่ยคือการกำหนดค่าก่อนนะครับ เช่น ผมกำหนดให้ค่าตัวแปรที่จะเอาไว้ใช้ในการวนรอบเนี่ย ผมจะตั้งชื่อว่าตัวแปร i นะครับ ผมให้ i มันเริ่มต้นที่0นะครับ คือใน ภาษาการเขียนโปรแกรมเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย คือคนทั่วไปเวลาเขานับเลขเขาก็จะนับเลขแบบนี้ฮะ เลขฐาน10นะ ก็คือ 1 2 3 4 5 ใช่ไหม แต่โปรแกรมเมอร์อย่างเราเราไม่นับเริ่มต้นที่1นะฮะ เรานับเริ่มต้นที่ 0 เพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ยผมก็จะนับเริ่มต้นที่ 0 1 2 3 4 เห็นไหมฮะ ต่างคนทั่วไปนะ คนทั่วไปเริ่ม 1 โปรแกรมเมอร์เริ่ม 0 โอเคไหมครับ ทีนี้ พอเรากำหนดให้การเริ่มต้นคือ 0 ปุ๊บ ผมก็จะเช็คครับว่าตอนนี้ i เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า n หรือเปล่านะครับ n ในที่นี้คืออะไร n ในที่นี้ก็คือตัวที่ใช้ในการหยุดรอบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายใน coding ถัดไปนะครับ จากนั้น ตรงนี้ผมก็ให้ i มันบวกไป 1 นะครับ ให้ i บวก 1 คือพอเราทำโค้ดอะไรพวกนี้หมดแล้วเนี่ย ก่อนจะจบ เราก็ให้ i บวก 1 นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะทำการวนรอบครับ ตอนแรกเป็น 0 ใช่ไหม สมมุติว่า n สมมติผมให้ n เป็นเลข 5 นะครับ n เป็นเลข 5 ผมจะขีดค่าทำไมนะครับ ในเมื่อเรา มาแทนค่าตรงนี้ก็ได้นะครับ i เป็น 5 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า มันทำการวนรอบมันจะวนทั้งหมด 5 รอบ คือรอบที่ 0 1 2 3 แล้วก็ 4 ใช่ไหม 5 รอบนะครับ มันก็จะทำโค้ดตรงนี้ 5 รอบ ตอนแรก i เป็น 0 ใช่ไหมผมลองใช้สีดำนะ i เป็น 0 น้อยกว่า 5 ปุ๊บ ให้สมมติพิมพ์คำว่า hello world ใช่ไหมครับ พิมพ์เสร็จปุ๊บ จาก 0 บวก 1 กลายเป็น ตอนนี้ i มีค่าเป็น 1 ใช่ไหมเลข 1 ก็วิ่งมาละนะครับ พอเลข 1 วิ่งมาปุ๊บ มันก็เช็คใหม่ครับว่า 1 มาก 1 น้อยกว่า 5 ใช่ไหม ถ้ายังใช่อยู่ก็มาพิมพ์ hello world ตรงนี้ใหม่ โอเคไหม แล้วก็ที่พิมพ์เสร็จปุ๊บ i บวก 1 เป็น 2 ใช่ไหมครับ กลายเป็น 2 ละ 2 ก็จะวิ่งมาข้างบนนะครับ แล้วก็เช็คว่า 2 น้อยกว่า 5 ใช่ไหม ถ้ายังใช่อยู่ก็เห็นไหมก็มาวนทำเรื่อยๆ จนกระทั่งทำไปจนกระทั่ง i บวก 1 เท่ากับ 5 พอ i บวก 1 เท่ากับ 5 แล้ว ไปดูในโค้ดไปดูใน flowchart ครับ นั่นหมายความว่ามันจะถามง่ายๆครับว่า 5 น้อยกว่า 5 ใช่ไหม ถ้ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่อยู่ละ 5 มันไม่ได้น้อยกว่า 5 มันก็จะหลุด loop ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะหลุดจากเงื่อนไขตรงนี้ แล้วค่อยเดินไปตามทางของมันต่อ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของโค้ดที่เป็นการวนรอบนะครับ ซึ่ง loop for จะเขียน pattern แบบนี้จำรูปนี้ไว้ เพราะ loop for ใช้แบบนี้ ย้ำนะครับจำรูปนี้ไว้ เพราะ loop for ใช้แบบนี้นะครับอ๋อคุณผู้ชมเห็นว่าผมไม่ได้เขียน yes no ใช่ไหมนะครับ ตรงนี้ yes ครับ ตรงนี้ no ครับ โอเคไหมผมจะซ่อนไว้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมเผื่อจะ capture หน้าจอไว้นะครับ จะ capture ทำไมย้อนดูเอาก็ได้เนาะนะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมเราเขียนโค้ดดีกว่านะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนะครับว่าไอ้ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เอ้ยนะครับ เราจะได้ไปกันตามกันทันนะครับ โอเค ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับ ในโปรแกรมของเราเนี่ย สมมติผมอยากจะเขียนโปรแกรมให้มันวนรอบพิมพ์คำว่า hello world ทั้งหมดตามจำนวนที่ผู้ใช้เขาต้องการ นะครับว่ากี่บรรทัดนะครับ ผมสร้างตัวแปรมานะครับ ตัวแปร i เพื่อเอาไว้ทำการวนรอบนะครับ ตัวแปร n เนี่ยผมไปรับมาจากผู้ใช้แล้วกันนะครับแล้วผมก็อย่างนี้ผมก็จะบอกว่า please enter นะครับ ไม่ต้อง please อะนะครับ please enter พิมพ์มาให้หน่อยว่าอยากจะให้พิมพ์คำว่า hello world ทั้งหมดกี่บรรทัดนะครับ scan f นะครับ โอเค แล้วก็นะครับ เราก็ทำการรับค่าจากผู้ใช้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้ามันเป็นผมอยากจะให้รับมาไว้ที่ตัวแปร n นะครับ ซึ่งตัวแปร n เนี่ยมันเป็น integer ใช่ไหม integer เราก็ต้องใช้ placeholder เป็น %d นะครับ อย่าลืมเนาะ comma นะครับ แล้วก็ตัว scanf นะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะมีแบ่งเป็น 2 ท่อนใช่ไหมครับท่อนแรกเนี่ยเราใส่ตัว string ไปนะครับ เป็น pattern ในการรับค่าจากผู้ใช้ ส่วน pattern ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวแปรว่าเราจะรับในตัวแปรไหนนะครับ ซึ่งถ้าเป็น integer เนี่ยเราต้องใส่ ampersand แล้วก็ตามด้วยตัวแปรที่เราต้องการนะครับ เนาะซึ่งอันนี้ผมก็สอนไปแล้วนะครับ ถ้า ampersand เนี่ยถ้าเป็น percent d เราใช้ ampersand เราใช้ ampersand ได้ แต่ถ้ามันเป็น string นะครับหรือมันเป็น array เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ ampersand ก็ได้นะครับ ซึ่งนี้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องของ array เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ใน วิดีโอถัดไปเนาะ โอเค pattern ของ loop for ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ผมเขียนโค้ดก่อนนะครับ your code here นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มันแบ่งไปทั้งหมด 3 ท่อน นี่คุณผู้ชมครับ โค้ดเนี่ยแบ่งเป็น3ท่อน ผมซูมให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆไปเลยนะครับ 3 ท่อนได้แก่แบบนี้ ผมจะใช้สี อะไรดี เลข 1 คือ init เลข 2 คือ condition นะครับ เลข 3 คือ incremental incremental คือการเพิ่มค่านะครับ เลข 1 อยู่ตรงนี้ เห็นไหม เลข 1 อยู่ตรงนี้ เลข 2 อยู่ตรงนี้ เลข 3 อยู่ตรงนี้ เราคั่นระหว่างช่วงโดยการใช้เครื่องหมาย semicolon เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม ง่ายเลยคุณ ง่ายจริงๆนะครับ ง่ายจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ภายใต้ loop for หรือที่เราจะทำการเอามาวนรอบเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ อ้าวปากกาผมหาย อยู่ตรงนี้ นี่คือโค้ดของเรานะครับ your code here เนี่ย your code here นี่คือโค้ด โอเคไหม loop for คือตรงไหน loop for คือตรงนี้ เห็นไหมครับ เริ่มปีกานี้ไปจนถึงปีกานี้นะครับ เพราะฉะนั้นอาณาเขตเนี่ยจะเป็นของ loop for หมดเลย ดังนั้น คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเขียน loop for นะครับ คุณผู้ชมต้องเขียน flowchart หน้าตาแบบนี้เป๊ะเลย เนาะโอเคไหมพอคุณผู้ชมเขียน flowchart แบบนี้ได้ การเขียน loop for ของคุณผู้ชมจะไม่มีปัญหาเลย โคตรง่ายนะครับ โอเคนะ งั้นผมจะ เขียนโค้ดตาม flowchart นี้ให้ดูนะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าเรากำลังจะมาทำอะไรนะครับ i เท่ากับ 0 เห็นไหมครับ อันนี้เราใช้มาตรฐาน Codex นะครับในการเว้นเคาะเว้นด้วยนะครับ i น้อยกว่า 5 นะครับ แต่ที่นี้ในที่นี้เนี่ยเราจะรับจำนวนเลขบรรทัดสุดท้ายเลขทั้งหมดมาจากผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้กรอก 8 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 8 นะฮะ ใน flowchart นะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 8 ถ้ากรอก 5 ก็จะได้ 5 กรอก 4 ก็ได้ 4 นะครับ ตรงนี้เราบอกว่า i บวกบวก ในภาษา C นะครับ i บวกบวกมันมีความหมายว่า i เท่ากับ i บวก1เป็นโอเปอเรเตอร์ชนิดหนึ่งจำได้ใช่ไหมผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอเสริมตรงนี้ด้วยในเรื่องของโอเปอเรเตอร์ต่างๆนะครับ มันจะเป็นบวกบวกลบคูณหารบวกบวกลบลบอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับคุณผู้ชมจะได้ไปดูทบทวนนะครับ หรือถ้ามันเป็นบางภาษาเขาจะใช้อย่างนี้เลย i เท่ากับ i บวก1นะครับ ซึ่งยาวนะมันยาวเราก็ใช้ i บวกบวกไปเลย ความหมายเดียวกันนะครับ โอเค จบละ ผมก็จะพิมพ์คำว่า hello world นะครับ แต่ถ้าพิมพ์แค่นี้นะครับคุณผู้ชมมันจะไม่เว้นบรรทัดให้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องใส่ backslash n ไว้ข้างหลังด้วยเนาะ มาครับ backslash n นะครับ เพื่อที่จะได้เว้นบรรทัดนะครับ อ่ะเราลองรันโค้ดดูซินะครับ น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมอยากจะให้มันพิมพ์ทั้งหมด 10 บรรทัด เราก็ใส่เลข 10 ไป มันก็จะพิมพ์คำว่า hello world ให้เราทั้งหมด 10 บรรทัดนะครับ โอเคไหมโอเคไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ เออเราไม่มีเลขบรรทัดเลยมันได้10บรรทัดจริงหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ใช่ไหมทำยังไงดี เราก็ใช้ placeholder มาเป็นตัวบอกก็ได้ครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่บรรทัดที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมปิดลูกตานี่ก่อนนะครับ จะได้ซ่อน flowchart ก่อน อ่ะ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะให้ตัวแปร i เนี่ยมันมาแสดงนะครับ ตรงโค้ดของเรานะครับ เราก็ใช้เป็น %d นะครับพอใช้ %d ตรงนี้ปุ๊บ โค้ดของเราตรงนี้ ผมเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกันเนาะ โค้ดตัวแปร i ของเราตรงเนี้ยดำตรงไหน ตัวแปร i ตรงนี้นะครับ ก็จะมาแสดงตรงนี้ใน placeholder ของมันนะครับเราเป็น integer ใช่ไหมตัวแปร i มันก็จะแสดงตรงนี้นะครับ เพราะนั้นทุกๆ ครั้งที่ i มันเปลี่ยนค่า มันก็จะมาแสดงให้เรารู้ว่านี่คือตัวแปรตัวไหนนะครับพูดไปก็งงเนาะรันให้ดูดีกว่า อยากจะได้ 10 บรรทัดเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เห็นไหมคือโปรแกรมเมอร์อย่างเราเนี่ยเราก็จะเริ่มนับที่เลข0นะครับไปจนถึงเลขสุดท้ายนะครับเนาะเพราะว่าในเหตุผลก็คือในตัวแปรประเภท array ครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะเริ่มต้นปกติแล้วการเริ่มต้นของมันจะเริ่มที่0นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำให้มันติดเป็นนิสัยซะนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ช่อง0ถึง9แต่ทีนี้เนี่ยคนทั่วไปเขาไม่ได้นับ0เหมือนเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะแสดงให้มันเหมือนคนทั่วไปเราก็ทำการใส่ i บวก1เข้าไปนะครับแล้วเราก็ลองกด compile ดู เห็นไหมฮะก็จะแสดงมาเป็นภาษาคนมากขึ้นแล้วครับมันไม่ได้แสดงเป็นภาษาโปรแกรมเมอร์ละเห็นไหมครับก็จะแสดงว่าโอ้เนี่ย1ถึง10เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะทำอีกแบบหนึ่งนะครับอยากจะเขียนโปรแกรมในการรวมค่าแล้วกันนะครับ รวมค่านะครับ sum นะครับผมอยากจะรวมค่าตั้งแต่เลข อยากจะเอา 1 มาบวก 2 บวก 3 บวก 4 บวก 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงค่าสุดท้ายทำอย่างไรดีนะครับไอ้เลขบวกบวกพวกนี้เนี่ยเราก็ทำแบบนี้ได้ครับ ใช้ sum ใน loop for นะครับ sum บวกเท่ากับค่า i อย่างนี้ได้เลยนะครับ มันไม่ใช่ภาษาคนใช่ไหม sum เท่ากับ sum บวก i นะครับ อย่างนี้ความหมายของมันคืออย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมติดอย่างนี้ละ บวกเท่ากับ i นะครับผมคอมเมนต์ไว้ให้แล้วกันนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าอะไรวะนะครับ sum เท่า sum บวก i นะครับ แบบนี้มันจะเป็นการเอาค่าของแต่ละรอบนะครับมาบวกกันนะครับ แล้วผลสุดท้ายที่ได้แล้วก็ลองเอามาแสดงให้คุณผู้ชมดูครับว่า sum มันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ แบบนี้โอเคไหมแบบนี้นะครับ โอเค ผมก็ลองรันดูครับ ผมชอบกดคีย์ลัดอยู่เรื่อยเลยนะครับ ผมลองกรอกเลข 10 สิ ปั๊บเห็นไหมครับ ก็ได้ 45 แต่จริงๆแล้ว 10 มันต้องได้ 55 ใช่ไหมครับ แต่ว่า เพราะว่าแบบนี้เพราะเรารันค่าที่ 0 ใช่ไหมแต่ถ้าเรารันค่าที่ 1 จนถึงค่าที่ น้อยกว่าเท่ากับ n นะครับ แบบนี้เราจะได้ 55 10ปุ๊บได้ 55 นะครับ ทีนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับผู้ชม อยากจะเห็นข้างในมันนะครับว่ามันคำนวณอย่างไรนะครับทำไมมันถึงได้แบบนี้นะครับ เอ๊เราทำยังไงดี เราก็สามารถที่จะ printf เพื่อดูค่าข้างในก็ได้ แต่จริงๆ เราใช้ debugger ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมจะ แชร์วิธีการใช้ตัว debugger ให้คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพการทำงานของมันว่าข้างในมันทำงานยังไง โดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์แบบนี้มันเสียเวลานะครับ แต่ก็ถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์รุ่นเก่าอย่างผมเนี่ยรุ่นเก่าแล้วก็จะมาเขียนอย่างเงี้ยครับก็ง่ายดีนะครับ วิธีการนะครับคุณผู้ชมครับเราก็มาอย่างนี้ ผมอยากจะเห็นค่าอะไรผมก็จะเอาค่านั้นมาแสดงนะครับ อยากจะรู้ว่าตอนนี้ค่า answer มีค่าเป็นอะไร ตัวแปร i มีค่าเป็นอะไร ผมก็จะเอามาแสดงนะครับ แล้วผมก็จะเว้นบรรทัด answer เท่ากับ i เท่ากับอ่ะผมก็จะแสดงอย่างนี้ แล้วเราก็ลอง compile ดูนะครับ อันนี้เขาบอกว่า อ๋อ ผม <laughs> ติด answer นะครับ เมื่อกี้ใช้ sum ใช่ไหม นะครับ ก็เลข 10 ไปอ่ะคุณผู้ชมสังเกตนะครับ สังเกตดูดีๆครับ ตอนแรกสุดเลยเนี่ย sum มันผมไว้ตรงนี้นะ คุณผู้ชมครับ ตอนแรกสุดเลยเนี่ย sum มันมีค่าเป็น 0 ถูกต้องไหมsum มันมีค่าเป็น 0 ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในตอนแรกสุดเลยมันก็เลยเอาเลข 0 มาแสดงก่อน ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็เลยได้ 0 ทีนี้เนี่ย ในบรรทัดถัดมาคือบรรทัดนี้ ทำไมโค้ดผมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับ พอบรรทัดถัดมาครับเขาบอกว่า sum บวกเท่ากับ i ก็คือ ตรงนี้คือเราจะเอา 0 ไปบวกกับเลข 1 ใช่ไหมตอนนี้ i มีค่าเป็น 1 เห็นไหมฮะ มันก็เลยเอา0บวก1แล้วมันก็เอาค่านี้ยัดเข้าไปใส่ในตัวแปร sum เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในบรรทัดถัดไป sum ก็เลยมีค่าเป็น 1 นั่นเอง ถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้นมามันก็ 1 มาบวก 2 ก็ได้เลข 3 เห็นไหม3บวก 3 ก็ได้ 6 6บวก 4 ก็ได้ 10 10บวก 5 ก็ได้ 15 ทำไปเรื่อยๆ จนกว่า i จะมีค่าเป็น 10 45บวก 10 ก็ได้ 55 นั่นเอง โอเคไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยการใช้การวนรอบเนี่ยมันใช้ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็การเขียนโปรแกรมจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยาก เพราะสุดท้ายแล้ว เรื่องของการเขียนโปรแกรมมันมีแค่ไม่กี่อย่างครับ เรารู้จักโอเปอเรเตอร์ รู้จักประโยคเงื่อนไข รู้จักการวนรอบ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ที่เหลือก็ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างว่าเราจะเก็บข้อมูลใส่ในตารางยังไงก็จบละหมดมีแค่นี้แหละนะครับ เพราะนั้นอย่าไปมองว่ามันยากครับ มันง่ายมากเลยนะครับ ทีนี้มันอยู่ที่ จินตนาการของเราแล้วว่าเราจะจินตนาการในการเอาเจ้าตัวอัลกอริทึมมาแก้โจทย์ยังไงนะครับ ซึ่งเรื่องของการจัดการอัลกอริทึมเนี่ย ก็ต้องมาเรียนแล้วก็มาปรับพื้นกันนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากแหละ มันจะปรับพื้นได้ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมเอาโจทย์มาลองฝึกแก้ปัญหาดูนะครับ แล้วก็พอฝึกแก้ไปบ่อยๆ คุณผู้ชมจะเริ่มเห็น pattern ที่มันซ้ำเดิมแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะเอาเรื่องพวกนี้มาแก้โจทย์ปัญหาได้สำคัญที่สุดไม่ใช่ skill การเขียนโปรแกรมแต่เป็นเรื่องของ logical thinking ครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองฝึกทำโจทย์ดูนะครับ แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะสามารถแก้โจทย์ปัญหาได้แน่นอน โอเค วันนี้ for loop ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน while loop แล้วกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ